เขามาหมอน่ะ นาธนาสมภะเขา หายใจเข้าใจออกแห้ง หายใจเข้า ออกเข้า ออก พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเตธัมมังประสิทธิเตสังฆังประสิทธิเตชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิเตสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุตโนสุมุโตจะสีทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันตเตปทักขิเนโอมพระสุกูจะปลุกพระสำแดงพระนารายณ์แสงเธอจึงอาราธนานิมนต์ให้กูมาปลุกมนต์และปลุกยาปลุกคาถาและเลขยันปลุกทั้งพระจันทร์ทั้งกลางคืนปลุกทั้งเดือนและประชาปลุกทั้งลูกสะบ้าและเขาควายปลุกทั้งลูกที่ตายและให้เป็นปลุกทั้งเย็นและกระดูกคอยอยู่มนี้โอมปลุกมหาปลุกสวาหะนาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสายสินธาทรงสมุทัยยะทรงอากาศจงทรงในตัวมึงพระพุทธังทรงอิสวาสุสุสวาอิพระธรรมังทรงอิสวาสุสุสวาอิพระสังฆังทรงอิสวาสุสุสวาอินะโมนมัสการโอมกูจะก้าวกำเนิดเกิดพระมหาสนกูจะโยนตัวขึ้นไปบนดงไม้ไร่ก็แลกเป็นผุยผงทั่วทั้งเมืองสากลชมพูกูจะระลึกถึงคุณครูใครจะสู้ครู พระมนต์พระคาถาพระควาพระควาพุทธังธัมมังสังฆังสังพุเทอสังวิสุโลนะโมพุทธายะวันทนังปาสุภุชาทะโตชาคาปดังอิอปมิอิสัพมิพุทธสังมิอิสวาสุมะอหุอิจวิติสุทิเสโสอสังวิสุโลปุสปุปะอรหังสุขโตภควาสังวิทาผู้กายปะอาปามาจุปะทิมาสังอังคุทุสามนิสะทาวิติปสุทุสานาโส จิเจรุณิตันหิตุนติงกรมทะจะภกสะนะมะปะทะจะอาปตะนะมะนะอะรอกอนอะนะอะกะอังกีติเสทิทิปิจิเสสุสิโมพุทโธภควาสุสิโมธัมโมภควาสุสิโมสังโฆภควาตัทธะมะทะอุอะมะยังยะถะปลังจะงังหายหายครูอาจารย์เจ้าจึงจะให้บังเกิดเป็นพระ หนุมาน หนุมานตัวที่8หนุมานแผงฤทธิ์สิทธิฤทธิหนุมานะมิธิกาสัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆานุภาเวสัพพวันตุเตโอมตุมึงหนุมานะมีฤทธิ์ชาญชัยเบอร์กุงบาดาลหนุมานะอิทธิฤทธานะอมะอุอะนะมะปะทะโอมผงเผากาวทุลีกระพันจดีนะโมพุทธายะนามนังยุตโถยุตถาแห่งนามอัคระเลขยันทั้งหลายด้วยเดชะพระอาจารย์หมายชื่อว่ายันพญาสุขีพออกลุก ธัมมันทยาเนอปราธิอิปลักขเนนะโมพุทธายะวิปัสสิสนมัตุจักุมัตตสะนามานังยุตโทยุตถะแห่งนามอัคระเลขยันทั้งหลายด้วยเดชะพระอาจารย์ผู้หมายชื่อว่ายันพญาเสือคู่ศัตรูพ่ายพระยะโกพระยะคานโมหัมหุมหัมอุสุราสิงหพยคะพุทธคุณเนอัฏฐาคู่หานันยังคู่กะคูกันสารพัดชคุยังคาดคณชิกิสวาสุสุสวาอินามานังยุตโทยุตถะแห่งนามอัคระเลขยันทั้งหลายด้วยเดชะพระอาจารย์ผู้หมายชื่อว่ายันนายขนมต้ม กะระมะทะกูรุมุทุกิริมิทิเกเรเมเถการามถาโกโรโมโถภะสัมสัมวิสะเทภะกันหะเนหะนะโมพุทธายะนามนังยุตโทยุตถาหังนามอัคระเลขทั้งหลายด้วยเดชะพระอาจารย์ลุงไม้ชื่อว่ายาพยาจิงจกทับทองมหาสังเนกะระมะทะกูรุมุทุกะปะกะเจาะเจาะเจเจอะอิอามะอามะอวิจังสวาหะนะมะพะทะมะพะทะนะทะนะมะพะกูรุมุทุกิริมิทิเกเรเมเถการามถาโกโรโมโถพระสัมสัมวิสะเทพะอินทสิเนหาพรหมสิเนหาอิสระสิเนหาราชาทีวีมณีระขังจิตตังสรนังจิตตังมะมะพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานังพุทธังประสิทธิเตธัมมังประสิทธิเตสังฆังประสิทธิเตอิมะกะนะยะอวิตุอิอิสวาสุอุระหังอิกิวิธิอุทังอโถทุอุทังออิติปัตนะโมพุทธายะ สีบัวสีบ้าอย่างเงี้ย เยี่ยม เยี่ยมมันก็พี่แต่ว่า พอพอพอ เจ็บเจ็บหลัง